วันนี้เราจะมาต่อด้วยโทรศัพท์นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่มี Netflix อยู่แล้วที่โทรศัพท์นะก็เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ดินสอนะครับ จากนั้นก็ทำการคลิกเข้าไปที่โปรไฟล์ที่เราจะเปลี่ยนภาษานะครับ แล้วกดเปลี่ยนภาษานะครับ และเลือกที่ภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ ก็กดเริ่มต้นใหม่ตามที่มันบอกนะครับ แล้วก็รอนะครับ ไม่นานมากครับ พอ Netflix มันรีแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยเลยครับ มาเรามาทดสอบกันดูกันก่อนนะครับ มาที่หน้าแรกก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เข้าไปเลยนินจาโกมังกรผงาดนะครับ โอเค ส่วนนี้ผมขอไม่เปิดดูแล้วกันนะครับสำหรับนินจาโกมังกรผงาดซีซั่น2เนาะ ให้ทุกคนไปดูกันเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณในการรับชมและอย่าลืมไปทำตามได้นะครับ ส่วนใครอยากจะทำให้เป็นภาษาไทยเหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ